นี่คือจากประสบการณ์ตรงนะคะ ที่แม่นุชเป็นเองก็คือเป็นต่อมบาโทลินอักเสบมาแล้วถึง 3 ครั้งก็เลยทานเนี่ยแหละค่ะ ทานตัวเนี้ยนะคะ เพื่อป้องกันไม่อยากกลับมาเป็นซ้ำอีกไงคะเพราะว่าเป็นมาแล้ว 3 ครั้งแล้วก็ผ่ามาแล้ว 2 ครั้ง ก็เลยไม่อยากเป็นอีกค่ะ ก็ทานเป็นประจำแล้วก็มีประสบการณ์อีกหลาย ๆ คนที่เขามาคอมเมนต์ก็คือคนที่กำลังเป็นอยู่ด้วยนะคะ เป็นและแบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็คือเขาทานแล้วมันก็ยุบลงไง อันนี้คือประสบการณ์จริง ๆ ก็คือไม่มโน แต่คำว่ามโนเนี่ยมันหมายถึงแบบว่าการอารมณ์เนาะอย่างที่แม่นุชเคยบอกว่า 5 อเนาะอาหารอากาศอารมณ์การออกกำลังกายและอุจจาระต้องครบ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเรานี่ไงคะถ้าเรามีอารมณ์มีความว่ามโนอยากจะหายอะไรอย่างเงี้ยอยากจะดีขึ้นไม่อยากอักเสบอีก หรือว่าไม่อยากให้มันอักเสบมากขึ้น เราก็จะหาทางค่ะ จนเจอแล้วก็บางทีนะคะ เราก็จะไปเจอสมุนไพรหรือสารอาหารอื่น ๆ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งค่ะที่แม่นุชไปค้นเจอเหมือนกันเนี่ยซึ่งเป็นสมุนไพรค่ะ สมุนไพรเต็มเต็มเม็ดเลยนะคะ เม็ดแบบนี้เลยนะคะเนี่ยเต็มเต็มเลย กลิ่นสมุนไพรนี่แบบว่าเต็มมาก คือตัวนี้เกี่ยวกับเรื่องภูมิคุ้มกันค่ะ การอักเสบเนี่ยมันเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันใช่ไหมถ้าภูมิคุ้มกันเราอ่ะไม่ดีพอหรือว่าต้านไม่ไหวอ่ะ ก็คือจะเกิดการอักเสบ มันก็จะเกิดเป็นตุ่มเป็นหนองใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย แล้วถ้าอักเสบมากขึ้นแล้วมันแบบ รุนแรงนะคะ จนกระทั่งอาจจะแบบว่าไปติดเชื้อในกระแสเลือดได้ไง ตรงนี้ก็คืออันตรายนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันไว้ให้ครบทั้ง 5 นะคะ อารมณ์มาก่อน แล้วเราจะหาทางเจอว่าเราจะหาอาหารสารอาหารตรงไหน สมุนไพรยังไงเพื่อมาดูแลเรา อากาศนะคะไปอยู่ในสถานที่ที่มันไม่มีพวกมลภาวะฝุ่น PM เนี่ยใช่ไหมอุจจาระการขับถ่ายและการออกกำลังกายเนี่ยต้องครบค่ะ